โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเกม Princess Connect เนี่ยจะมีอัปเดตใหม่นะครับ เป็นแผนที่ ยี่สิบสอง นะครับเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมของช่อง RailGunZ นะครับ ก็คือทุกครั้งที่มีการอัปเดตแผนที่ใหม่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปนะครับ พาเพื่อนๆเนี่ยผ่านด่านเอ่อ map สามนะครับของระดับ Hard นั้นๆนะครับผมก็อย่างปัจจุบันเนี่ยก็จะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับผ่านด่าน ยี่สิบสองขีดสาม ระดับ Hard ไปด้วยกันนะครับผมก็โอเค ก่อนที่เราจะไปดูทีมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของบอสกันก่อนนะครับ รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสตัวใหม่แล้วนะครับ ที่จะไม่เหมือนเอ่อ map ของ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อันนี้จะเป็นบอสตัวใหม่แล้วนะครับผมโอเค เรามาดูกันนะครับอ่าบอสตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Y Crow นะครับ เป็นบอสที่โจมตีกายภาพนะครับทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูทั้งหมดและลดการฟื้นฟู ที พี นะครับทำ damage เพิ่มเมื่อโจมตีโดยมีผลต่อเนื่องสูงสุด สาม ครั้งนะครับทำ damage กายภาพเล็กน้อยในวงแคบแก่ศูนย์กลางศัตรูตัวที่สองจากด้านหลังและทำให้ชานะครับผมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างเนาะโอเคครับ ก็สำหรับในส่วนของทีมที่ผมใช้นะ ก็จะประกอบไปด้วยมิยาโกะ มุอิมิ มาโคโตะ เอริโกะ แล้วก็ยุยปีใหม่นะครับผมในแง่ของตัวแท้งเนี่ย คือเนื่องจากบอสนะครับ มันเป็นมันโจมตี damage กายภาพนะครับ แล้วมันโจมตีแรงมาก แล้วไหนจะมีจุนนะครับ ซึ่งจุนเนี่ยมันมีความสามารถในการเจาะเกราะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่ตัวละครนะครับ ที่เป็นแท้งกายภาพแบบเพียวๆเลยนะครับก็จะเป็นมิยาโกะนะครับผม อ่า แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆดูในแบบเคลียร์ปาร์ตี้นะครับ ก็จะมีคนที่แบบใช้โนโซมิบ้างนะครับ หรืออาจจะใช้จุนบ้างนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติจะเอาชัวร์จะเอาปลอดภัยนะครับ ผมก็แนะนำมิยาโกะนั่นแหละนะครับผม อ่า ส่วนในแง่ของตัว damage นะครับ เอ่อ แนะนำว่ามาโคโตะเนี่ยเป็นตำแหน่ง fix นะครับ ว่าแบบควรมีนะครับผม เพราะว่ายอมรับเลยว่าจุนนี่ถึกมากๆเลยนะครับ ผมเล่นไปประมาณ สามสี่ รอบอะไม่ผ่านเพราะจุนอะ <laughs> นะครับ แบบเหลือเลือดอีกนิดนึงจะฆ่าได้แล้วอะแล้วจุนก็กด ulti ตลอดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องหาตัวละครที่เจาะเกราะแรงๆนะครับผม ก็เลยต้องเป็นมาโคโตะนะครับ อ่ะ ส่วนในแง่ของตัว damage นะครับ ก็จะเป็นเอริโกะนะครับ แล้วก็มุอิมิ อ่ะ ถ้าสมมุติใครไม่มีมุอิมิก็สามารถใช้คริสติน่าแทนได้นะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าเอริโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบควรใส่จริงๆนะ อืม ก็มีข้อเสียเดียวก็คือก็ต้องโฟกัสปล่อย auto ไม่ได้อะครับ ก็ต้องโฟกัสดู buff ของน้องดีๆนะครับ ส่วนในแง่ของตัว sup นะครับเอ่อยุยปีใหม่เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมพยายามหา sup ตัวอื่นที่ไม่ใช่ยุยปีใหม่อยู่นะครับผมถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยได้ทีมที่ไม่ได้ใช้ยุยปีใหม่นะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับว่าใช้ทีมไหนในการผ่านเราได้ 3 ดาวนะครับก็บอกผมได้เลยนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามหาอยู่ว่าจะใช้ยุยหรือว่าจะใช้ จิกะหรืออะไรนะครับคือตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากบอสอะมันมี skill ที่โจมตีแล้วมันจะฟาดอัมพาตเนี่ยมันกลายเป็นว่าแบบตัวละคร ตัวอื่นๆของเราอ่ะมันตีไม่ทันนะครับ โอเคก็ จบแค่นี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าช่วงแรกๆนะครับผมก็ปล่อยให้ตัวละครเราตีไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยคือผมไม่ได้กด auto ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการฟาร์ม ที พี ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยครับคือเนื่องจากว่า เอ่อสอง map นะครับตัวละครของศัตรูเนี่ยมันไม่ได้ทำ damage ใส่เราแบบอะไรเลยนะครับจากที่สังเกตเนี่ยก็เลยแบบอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องกด ที พี อะไรนะครับผมก็ฟาร์ม ที พี เรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเต็มห้าตัวเลยเห็นไหมครับอ่ะก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้นะครับพอเข้าแบบนี้อยากให้เพื่อนสังเกตดีๆนะผมรอให้มาโคโตะเนี่ยปล่อยรถเกาะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทุบรถเกาะอีกทีนึง อ่า เอริโกะทุบคีน้อยมากเลยนะครับตะกี้ เนี่ยครับก็คือ ตอนเข้า map มาเนี่ยอย่าเพิ่งกด skill ของยุยปีใหม่นะก็คือถม skill ของทุกคนเนี่ยเริ่มจากมาโคโตะก่อนนะครับใส่จุนนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราจัดการจุนได้แล้วนะครับ เอ่อตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ อ่า เลือดบอสจะเหลือครึ่งหลอดละ เนี่ยครับเวลาบอสกด ulti นะเราก็ heal กลับมาได้เลยนะครับด้วยของยุยปีใหม่นะครับ คือ ulti ของยุยปีใหม่อ่ะมันแจกเกราะป้องกันกายภาพซึ่งเวลาบอสฟาดแล้วติดอัมพาตอ่ะมันจะเป็นการโจมตีกายภาพใช่ปะ คือถ้ามันสร้างความเสียหายในส่วนนี้ไม่ได้ตัวละครเราก็จะไม่โดนสถานะอัมพาตนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เนาะ มันจะคล้ายๆกับเอ่อพ่นควันลดเกราะของคิเมล่าเลยนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็จัดการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ damage กันนะครับผม ก็ จะเห็นว่านะครับเอริโกะนะครับคือ damage แบกจริงๆนะครับก็อย่างที่ ผมพูดไปนะครับว่าจะสามารถเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ เอ่อคริสติน่าแทนเอ่อน้องมุอิมิก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ย แต่ว่าคนที่เป็น damage จริงๆอ่ะก็จะเห็นว่าเป็นน้องเอลิโกะนะครับที่สวมเซนโยนะครับผมที่เป็น damage หลักๆเลยนะครับผมโอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ